ตาลเคยได้ยินไหมฮะคนส่วนมากเวลาเจอเด็กเล็กเนี่ยเขามักจะบอกว่าโตขึ้นไปจะต้องเป็น เจ้าคนนายคนนะ
อ้าวคุ้นมากเลยคำนี้ต้องขอให้เป็นเจ้าคนนายคนนะ
อืม
ได้ยินบ่อยมากยิ่งถ้าเป็นคนสมัยก่อนเนี่ยมักจะฝังหัวไปเลยดีกว่า
ครับผมนั่นแสดงว่าเป็นการปลูกฝังแนวความคิดแนวความเชื่อให้กับเด็ก
ครับ
ต้องเป็นเจ้าคนนายคนเท่านั้นนะโตขึ้นมาแต่ผู้ใหญ่เหล่านี้ลืมไปอีกอย่างหนึ่งที่ควรจะปลูกฝังนั่นคือการปลูกฝังว่าโตขึ้นไปอย่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรใครนะ
ไม่เคยได้ยินไม่ค่อยไม่เคยเลยดีกว่าครับ
ไม่เคยใช่ไหมฮะ ซึ่งโตขึ้นไปอย่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรใครหมายความว่าโตขึ้นไปคุณอย่าไปเบียดเบียนใครนะ คุณอย่าไปทำร้ายคนอื่นนะ เพราะฉะนั้นการที่เรามีบัวที่ดีแล้วเนี่ยเราประคบประหงมอย่างดีแล้วควรจะให้ปุ๋ยที่ดี
ครับ
นั่นคือความรู้ทางโลกเราต้องให้อยู่แล้วใช่ไหมครับต้องมีความรู้ในการหากินในการเลี้ยงชีพแต่ที่สำคัญปุ๋ยที่ดีที่สุดคือความรู้ทางธรรมต้องอย่าลืมให้ครับ
ครับ ครับ อืมครับเพื่ออาจจะเขาเรียกว่าเหมือนเป็นดอกบัวที่บานไปด้วยกันไม่ใช่เหมือนกับแค่บานอยู่แค่
อืม
เขาเรียกว่าดอกเดียว
ครับผม
ครับ
คราวนี้เมื่อบัวได้รับความรู้ทางธรรมที่ดีแล้วนั่นแหละคนที่จะให้ความรู้ทางธรรมที่ดีได้ก็คือคนที่ใกล้ชิดเด็กคนนั้นนั่นแหละ ซึ่งคนที่ใกล้ชิดก็คือพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดนั่นเองดังนั้นเราจะเป็นผู้ที่ให้ปุ๋ยอย่างดีได้นั้นตัวเราเองต้องทำดีให้ลูกเห็นก่อน
พ่อแม่ เป็นวิธีการสอนที่ดีที่สุด
ใช่ครับใช่ครับเรา อาจจะ สอนด้วยการกระทำ ทำให้เห็นเช่นอะไรเด็กในวัยเล็กๆเนี่ยอาจจะสัมผัสอะไรได้ไม่มากเท่ากับการที่มองแล้วลอกเลียนแบบ
อืม
เราใช้ข้อตรงนี้เด็กในวัยที่เลียนแบบได้เนี่ยเราจะให้เขาเลียนแบบอะไรจะให้เขาเลียนแบบเสพสื่อที่ มัวเมาจิตใจเขาเหรอหรือไปเสพความรุนแรงการฆ่าฟันการทำร้ายกันเหรอ
อืม ครับ
เราก็ให้เขาเสพแต่สิ่งที่ดีแต่สิ่งที่ดีนั้นต้องเป็นสิ่งที่เราเลือกมาแล้วเท่านั้น
ครับ
ดังนั้นเราอยากให้เขาเข้าใกล้ธรรมะได้ง่ายขึ้นก็คือเริ่มที่การสละก่อนนั่นคือการง่ายที่สุดเรา ให้เขาสละอะไรหนึ่งคือให้เขารู้จักการสละทรัพย์สินเพียงแค่เล็กน้อยซึ่งเด็กอาจจะยังหามาไม่ได้ตาลอาจจะให้ลูกเราว่าอ่ะ1 บาทไปก่อน1 บาทเขาได้ไปแล้วเขาจะทำอะไรพาเขาไปสละให้เห็น
ครับ
นะครับนี่คือการสละสิ่งที่เป็นทรัพย์สมบัติคราวนี้เมื่อเราปลูกฝังเขาแล้วเนี่ยเขามีการสละแล้วก็เพิ่มขึ้นมาระดับของการมีศีล ซึ่งจริงๆแล้วเด็กเริ่มต้นศีลค่อนข้างจะบริสุทธิ์นะฮะ
คือบริสุทธิ์มากครับทุกข้อจริง
ใช่ครับแต่เราก็เผลอโดยการที่ว่าเขาไปเรียนรู้อะไรมาต่างๆก็ค่อยๆเริ่มไปเบียดเบียนบ้างอะไรต่างๆดังนั้นประคองตรงนี้ให้อยู่
ๆครับ
นะครับแล้วถ้าต่อยอดได้เมื่อมีทานมีศีลต่อยอดขึ้นไปถึงภาวนา ภาวนาของเด็กอาจจะ เข้าไม่ถึงกับ ผู้ใหญ่ที่อาจจะเป็นการวิปัสสนากรรมฐานก็อาจจะเริ่มด้วยการที่ให้เด็กฝึกสมถะก่อน
อืม
สมถะง่ายๆนับ1 ถึง 10ก็เป็นสมถะ
อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยครับ
ใช่ก็ดูว่าเด็กนับ1 ถึง 10เนี่ยแค่เลข1ถึงเลข10เนี่ยเขาจะมีสมาธิถึงเลขไหน
บางทีผมยกตัวอย่างเช่นบางทีบอกรอก่อนเดี๋ยว
อืม
ให้กินข้าวแต่ขอให้นั่งรอแล้วนับ1 ถึง 10 ออกมาออกเสียงอะไรก็ได้ก็ถือว่าเป็นการฝึกสมถะไปในตัวอย่างนั้นเหรอ
ครับผม ใช่ครับสมถะโดยไม่รู้ตัว
โดยไม่ต้องไปนั่งสมาธิอย่างนี้เพื่อเพ่งไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นเพราะสมถกรรมฐานบางทีถ้าทำได้เนี่ยมันอยู่ในอารมณ์อยู่ในจิตค่อยๆฝึกจากการนับ1ถึง10
ครับ
A B C โอ้ถ้าสมมติ A ถึง Z นี่กี่ตัวครับ
โอ้ยผมว่าเกิน10ตัวครับ
ใช่ไหมฮะก็ค่อยๆฝึกไป
ครับ
พอฝึกไปเสร็จปุ๊บเริ่มเด็กเริ่มมีความสนใจมากขึ้นก็ค่อยๆถ่ายทอดไป เอาเท่าที่เขารับได้นะครับ
ก็เป็นสมาธิอย่างหนึ่ง
เป็นสมาธิอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่พ่อแม่จะให้ปุ๋ยให้กับบัวให้เป็นบัวที่ดีนั้นก็คือมอบทานศีลภาวนา
อืม
นี่คือเบื้องต้นง่ายๆก่อน
ครับ
คราวนี้ถ้าย้อนกลับไปถามตาลดูว่าตาลได้มองถึงอนาคตไหมว่าถ้าเกิด ในวันหนึ่งที่เราต้องจากโลกนี้ไปเราจะทิ้งมรดกสมบัติอะไรให้กับลูกบ้าง ที่เรานึกออกตอนนี้
แน่นอนครับว่าต้องทรัพย์สินเงินทองเพื่อที่เขาจะได้อยู่ดีมีสุขสบายกายและที่แน่ๆและ
ครับผม
แน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้เขาสบายใจไปด้วย ครับ
ซึ่งทรัพย์สินถ้าเรามอบให้เนี่ยมีวันหมดไหมครับ
หมดครับ หมด
ถ้าเขาไม่รู้จักวิธีหาเพิ่มใช่ไหมครับดังนั้นทรัพย์สินทางโลกก็เป็นส่วนหนึ่งที่ควรมอบให้นะครับนั่นคือมรดกตกทอดใช่ไหมครับพ่อแม่หามาก็อยากจะให้ลูกได้ใช้ได้สบายเพราะเป็นสิทธิ์ของลูกทางสายเลือดแต่สิ่งหนึ่งที่ควรมอบก็คือมรดกที่เรียกว่าให้ทรัพย์เกิดขึ้นในใจของเด็กคนนั้น
ใช่ครับ
นั่นคือมอบวิธีสร้างอริยทรัพย์ให้กับเด็กคนนั้น
ยังไงครับ
อริยทรัพย์มี7อย่าง ศรัทธา ศีล หิริโอตตัปปะ พาหุสัจจะจาคะและปัญญา
อืม
ถ้าหากเรามอบให้กับเขา ไม่ต้องกลัวเลยเด็กคนนี้จะอยู่ได้ทั้งทางโลกและทางธรรม